ประกันจัดเต็มจ้า
และเรามาพบกับผู้เข้าแข่งขันท่านต่อไปครับน้องเฟรน
วันนี้เลือกเพลงอะไรมาร้องคะ
แรมพิศวาสค่ะ
โอ้
เอาละครับน้องเฟรนขอข้ามรุ่นย้อนยุคด้วยเพลงลูกกรุงเพลงนี้จะมีคะแนนข้ามรุ่นเท่าไหร่
เห็นเดือนรูปเขียวเกี่ยวกิ่งฟ้า เมฆน้อยลอยมา
และเฟรนจะคว้าตัวเข้ารอบได้หรือไม่ช่วงหน้ามาฟังกันครับ
พร้อมสู้ไหม
ใจพร้อมแต่ผมเมยาวกลัวเล่นได้ไม่เต็มที่
ผมยาวก็เอาอยู่ซันซิลพร้อมไบโอตินคอมเพล็กซ์ห้าเท่าให้ผมที่ยาวและดูหนามีสุขภาพดีขึ้นห้าเท่าผมยาวสวยดูแข็งแรงทั้งในและนอกสนาม
ปวดตอนนี้บวมตอนนี้ฟกช้ำตอนนี้ ทาทันทีด้วย เรเพริลเจลเอ็น
หลอดสีเขียว
ปวดบวมฟกช้ำเฉียบพลันทาทันทีด้วยเรเพริลเจลเอ็นหลอดสีเขียว ปวดกล้ามเนื้อใช้ข้อ ปวดข้อ รับนะ
รับอะไร
รับเพริลสูตรร้อนหลอดสีเขียวนวดบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อปวดข้อข้ออักเสบปวดนวดด้วยรับเพริลสูตรร้อนหลอดสีเขียว
โรลเลอร์โคสเตอร์ อร่อย รสชีสพริกพี ใครก็อยากกิน
อยู่บ้านเหมือน
ไปเที่ยวเกาะ
วันนี้คลื่นลมแรงมากสดชื่น
แอร์ชาร์ป หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถึง เจ็ด มีนาคมนี้ น้ำดื่มสิงห์สามแพ็คหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท สตรอเบอรี่เกาหลี แพ็คละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท ถึง สิบ มีนาคมนี้ที่โลตัส
ผมเสียละคะ ทรีทเมนต์โอเคเฮอร์เบิลสิคะ ช่วยบำรุงผมเสียให้นุ่มลื่นสวย มีน้ำหนักรู้สึกได้ทันทีที่ใช้ก้าวชอบนะพี่แพน
โอเคจ้า
ทรีทเมนต์บำรุงผมโอเคเฮอร์เบิล
พบการเปลี่ยนแปลงของบรีสสูตรใหม่ ช่วยขจัดคราบหนักได้เหนือกว่า และเป็นมิตรต่อโลกบรีสสูตรใหม่พร้อมเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบหนักและกลิ่นอับอย่างมีประสิทธิภาพตั้งแต่ครั้งแรกที่ซัก
อ่ะ อันนี้ของแก อันนี้ของเจ แกต้องให้เจสองร้อย
อย่าให้ชิ้นที่สองเป็นของใคร ซื้อชิ้นที่สองแค่บาทเดียวถึง ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ที่วัตสัน
ในการทำงานหนักแบบไม่มีวันหยุดเนี่ยเรื่องสุขภาพเป็นไงบ้างคะ
มันก็มีปวดหลังบ้างเป็นความดันสูงกับไขมันอุดตันเส้นเลือดค่ะมีอยู่ครั้งหนึ่งความดันขึ้นร้อยเก้าสิบ
โอ้
ค่ะ
พี่จ้าพี่จ้าพี่
ผมอ่ะชอบเขียนเพลง
มีเพลงที่แต่งเป็นของตัวเอง
ครับผม
เจ็บใจหลี
เมื่อหัวน้องมีผัวใหม่
ติดตามชมร้องได้ให้ล้านนักสู้ชิงล้านทุกวันอาทิตย์เวลา สิบแปดนาฬิกาทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ดีแท็กจัดให้ สอง เท่า ให้ประหยัด สอง เท่า และเล่นเน็ตได้ไม่อั้น ที่ ดีแท็กสมาร์ทโฟนเริ่มเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท รับส่วนลดค่าบริการรายเดือน รวมสูงสุด สอง เท่าของราคาเครื่องถึง สิบแปด เมษายนนี้
ลดดีถูกเช็คดีแท็ก
ปอกเปลือกข้าวโพดจำนวน สิบห้า กิโลกรัม ภายในเวลา สาม นาที ได้หรือไม่ได้ครับ
พบกับรายการเกมต่อชีวิตเป็นรายการต่อไป
ดิวเบอรี่คุกกี้สอดไส้ครีมและแยม อร่อยลงตัว แจมความอร่อยไม่เหมือนใคร
ใหม่ปรับผ้านุ่มเข้มข้นพิเศษ Smart Active Fresh Smart ไม่กลัวฝน ด้วย Sunny Win เทคโนโลยี ช่วยให้ผ้าแห้งเร็ว ช่วยลดกลิ่นอับชื้น แม้ตากในที่ร่ม ผ้านุ่ม หอมนาน หอม Smart Active Fresh
ดำดำยาแก้ไอ แอล พี น้ำดำตราเสือดาว เมื่อไอนึกถึงยาแก้ไอ แอล พี น้ำดำตราเสือดาว
แอลกอฮอล์แอลซอฟยาเอทิลแอลกอฮอล์ใช้ทำความสะอาดบาดแผล แอลกอฮอล์แอลซอฟฉลากสีฟ้า อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เนียนๆแบบเนี้ยต้องนีเวียโรสเซรั่มในโรลออน พลังสารสกัดกุหลาบวิตามินซีเข้มข้น ช่วยลดเลือนหนังไก่ ดูเรียบเนียน
อ้าวยาย่านี่
ดูเนียนใสสุดจนต้องมอง จากนีเวีย
ในหนึ่งวันเราใช้ไปกี่ร่าง เช้าใช้ร่าง A ส่องโซเชียล สายๆใช้ร่าง B ส่งงานรัวๆ ตกเย็นใช้ร่าง C ไปออกเดทกับแฟน เสริมด้วยสกอต เอ บี ซี Drink มีทั้งวิตามิน A B C ในขวดเดียว ใหม่สกอต เอ บี ซี Drink
สนับสนุนโดยบิ๊กโคลาไซส์ big แบ่งปันสุดคุ้มกันแบบ big big ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
และเรามาพบกับ